ให้การยอมรับต้องยอมรับเราเราก็เลยต้องเข้าสังคมโดยที่แบบอ่ะไปกินเหล้าไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ขัดแย้งเริ่มต้นจากจากการขัดแย้งครับแล้วก็
อืม
เอ่อแต่รู้ว่าสิ่งที่พระอาจารย์ต้นสอนนะดี
อืมอืม
รู้ว่าสิ่งเนี้ยดีณตอนเนี้ยพี่มองว่ามันไม่มีทางไหนเลย ไม่มีทางไหนเลยที่
อืม
เราจะจัดการกับความทุกข์ได้โดยปราศจากความรู้ตรง
อืม ครับพี่คิวเราต้องสวัสดีทุกคนก่อนครับ
โอเค
อ่ะพร้อมพร้อมกันครับสามสี่ฮะสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับก็ผมอ่าพระจันทร์พุธนะครับก็หลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
เชิญพี่ชายผมแนะนำตัวสักเล็กน้อยฮะ
อ๋อ อี คิว นะครับพนักงานบริษัทออฟฟิศทั่วไปครับ
อ่า ครับผมพี่คิวครับวันนี้คือผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเป็นพี่พี่ที่ผมแบบ อยากจะสนทนามากนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเชิญชวนเขามานะครับแล้วเขาก็หลงตัวมากับผมนะครับ โอเค
ใช้คำว่าหลงเลยเหรอ
หลงตัวนะฮะหลงตัวพี่คิวครับอ่านิดนึงครับพี่ถ้ามุมมองของตอนแรกเนาะ
อืม
ที่อยากจะแบบก่อนรู้จักวงการนี้เลย
อืม
อ่าเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อหมายถึงว่าในชีวิตใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าใช้ชีวิตแบบไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนดีกว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรในชีวิตรู้แค่ว่า
ครับ
จะต้องเรียน
อ่า
แล้วต้องเรียนให้เก่ง
อ่า ครับ
แค่นั้นเลยครับ
ก็เป็นเด็กตั้งใจเรียนคนหนึ่ง
เป็นเด็กตั้งใจเรียนเป็นเด็กที่เรียกว่ากตัญญูรู้คุณ
อ่า อ่าเพิ่งคุยกับแม่เมื่อกี้นะครับ <laughs> คุณแม่น่าจะดูคลิปนี้ด้วยนะฮะอ่ะ แล้วยังไงต่อครับพี่คิวแบบที่ช่วงอ่าโตขึ้นมา
คือจนถึงมหาลัยคือก็ใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละก็ไปตามตามที่แบบว่าสังคมเป็นอ่ะ
ตอนเรียน ครับ อ่า
พอ อ่ะตอนเรียนมัธยมมัธยมปลายเงี้ยก็ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าเรียนเก่งเรียนดีเพราะว่าณตอนนั้นก็ถูกตั้งค่าหมายถึงว่าบรรทัดฐานของเราอ่ะก็ตั้งค่าตัวเองไว้ว่าเราจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราแบบเรียนดีเรียนเก่ง
ครับ อ๋อ
อ่ะจนเข้ามหาลัยมหาลัยก็ ช่วงวัยรุ่นอันนั้นก็เรียนดีก็เป็นเรื่องหนึ่งและเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องสังคม
ครับ อ่า อ๋อ
จะต้องแบบเหมือนมีเพื่อนที่ ให้การยอมรับต้องยอมรับเราเราก็เลยต้องเข้าสังคมโดยที่แบบอ่ะไปกินเหล้าไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งอันนั้นน่ะ ถามว่าตัวเองชอบไหมนะตอนนั้นก็ชอบนะ
ครับ
ก็ชอบสนุก enjoy กับเพื่อน
ตอนตอนตอนนี้ยังชอบอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็เฉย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 ๆใช้คำว่าเฉยเฉยๆดีกว่า
อ๋อ ครับผม พระอาจารย์ดูอยู่นะครับอ่ะไปไปกันต่อไปกันต่ออ๋อโอเคครับแล้วในมุมมองที่พอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนอะพี่
<laughs> อืม
มันเกิดอะไรถึง เข้ามา เริ่มพวกนี้นะครับพี่เรื่องธรรมะ
อืม คือจุดพลิกของพี่เนี่ยต้องบอกว่ามาจากเรื่องของคนรัก
อ
มาจากเรื่องขอืงแฟนเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยพี่คิดว่าตัวพี่เองอ่ะ
ม ครับ
จะต้องทำตัวเองให้ดีต้องพัฒนาตัวเองให้ดี
อืมอืม ครับ
แล้วณตอนนั้นพี่มีแฟนแฟนเก่าของพี่เป็นหมอ
อ่าครับ
แล้วเราก็คิดว่าโอ้โหมีแฟนเป็นหมอนี่แบบสุดละคือแบบ
อื ม
ยังไงเขาดูแลเราได้แน่นอนอะไรเงี้ย
ครับ
จนถึงจุดที่มีปัญหากันแล้วถึงจุดที่จะต้องแตกหักซึ่งณตอนนั้นมันเกิดคำถามขึ้นมาว่า
อืม
ชีวิตเราจะต้องดียังไงหมายถึงว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองแบบไหนเพราะว่าพอเราคิดว่ามันดีแล้ว
ครับ
พอไปเจอปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาปั๊บเราก้าวข้ามผ่านมันไม่ได้
อ่า
เราก็เลยสงสัยว่าจริงๆแล้วที่เราพัฒนาตัวเองมาเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองไปในเวไหน
อ
ทางไหนที่เรียกว่าดีสำหรับเราแล้วดี
ืม อืม
ดีของเราเนี่ยมันต้องดีไปจนถึงขนาดไหน
ครับ
ณตอนนั้นมันเกิดคำถามนี้ขึ้นมาก็เลยแบบ เริ่มมานั่งดูแล้วว่าใครที่จะสามารถบอกทางเราได้หมายถึงว่า
อืม
บอกทิศทางเราได้ว่าชีวิตเราอ่ะจะต้องไปไปไปในแนวทางไหน
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นก็ search Google เลยครับอินเทอร์เน็ต
อื ม
และณตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้าหาศาสนาเลยนะ
ครับ
ไม่คิดเลยว่าแบบจะต้องพึ่งพุทธศาสนาพึ่งหลักธรรมอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คิดว่า
อ่า ครับ
หาไลฟ์โค้ช
อ่า
ว่าแบบ ไลฟ์โค้ชคนไหนที่จะสามารถแบบว่าสอนเราได้อย่างเงี้ยอืม
ครับ อ่า โอเคครับนั่นนั่นแปลว่า เหมือนกับเราเข้าใจว่าชีวิตเราดีแล้วแต่ว่าทำไมมันยังเจอบางปัญหาอยู่
อืม ใช่
ที่มันหาทางออกไม่ได้อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่
ใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะครับอ่าฟังกันต่อนะฮะ แล้วยังไงต่อครับพีคิวไปเจอหลังจากไลฟ์โค้ชไปเจอใครฮะ
แหมทุกคนก็น่าจะรู้กันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปต้องขึ้นรูปต้องขึ้นรูปนะฮะ
พระมาขึ้นข้างบนด้วยพระมา
ครับผม
ก็ไปเจอครูง้อครับ
อ่า
ณตอนนั้นก็ตัดสินใจไปเรียนกับครูเงาะเพราะก็คิดว่าสิ่งที่ครูเงาะสอนก็น่าจะตอบโจทย์ในสิ่งที่เรากำลังค้นหาอยู่
อื ม ครับ
ก็เริ่มเข้าไป take course เรียนกับครูเงาะแล้วก็ติดตามครูเงาะแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางครูเงาะมาเรื่อยๆอือฮึ
อ๋อ โอเคครับ แอบแอบ spoil เบาๆได้ว่ายังไงก็ไม่พ้นเรื่องธรรมะนะพี่เนาะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่า ครูเงาะเป็นจุดเริ่มต้นคนแรกเรียกว่าเป็นครูคนแรกเลยดีกว่าที่ทำให้
อืม
เริ่มเห็นว่า พระพุทธศาสนามีคุณค่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยอย่างที่บอกว่าไม่เคยคิดว่า
อ๋อ
เราต้องไปพึ่งหลักธรรมพึ่งพระพุทธศาสนามาก่อน
อืม ครับ
อย่างพี่ก็เคยบวชมา แล้วก็บวชด้วยประเพณีก็ไม่ได้อะไรออกมาแล้วก็ไม่คิดที่จะกลับไปด้วย
อืม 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 ครับ
<laughs> เออแต่พอเจอครูง้อก็ต้องบอกว่าเนี่ยครูง้อเป็นครูคนแรกที่เหมือน ต้องบอกว่าเหมือนปลูกต้นไม้ไว้อะ
อ่าครับ
อืมปลูก
อื
ต้นอ่อนไว้สำหรับการศึกษาหมายถึงเห็นคุณค่าของหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ม อืม งั้นแปลว่าถ้าใครนะครับที่กำลังสงสัยเนาะ
อืม
หรือว่ามีความเข้าใจที่ยังไม่เชื่อ
อืม
นะครับก็มาลองพิสูจน์ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมแปะ Facebook พี คิว ไว้ด้านล่างนะครับทุกคน พูดเล่นพูดเล่น
ไอจีด้วยไอจี
อ่ะครับผมนะฮะ เราไม่ได้แปะของเพจนะฮะเราแปะของส่วนตัวเลยนะครับพี่คิวครับนิดนึงครับแล้วพอเข้ามาแล้วเห็นอะไรครับ
อืม
ถึงสิ่งที่ครูหรือพี่พูดเมื่อกี้ครับ
เห็นว่า คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย
อืม
คือก่อนที่เจอพระอาจารย์ต้นนะ
ครับ
ณตอนนั้นก่อนเจอพระอาจารย์ต้นก่อนครูเงาะเจอพระอาจารย์ต้นด้วย
ครับ
ก็รู้สึกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะเป็นสิ่งที่ เป็นหลักธรรมณตอนนั้นยังรู้สึกว่าเป็นหลักธรรมที่ดีแต่เป็นหลักธรรมที่เราอาจจะเข้าถึงได้ยาก
อืม ครับ
อ่าแล้วหลังจากที่เจอพระอาจารย์ต้น คือมันสามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันยากอ่ะ มันสามารถที่จะดำเนินตามทางที่
อืม
พระพุทธเจ้าบอกไว้หรือพระอาจารย์ต้นบอกไว้ให้เข้าถึงทางได้อืม
อืม อืมโอเคครับถ้าถ้าใครอย่างนี้แล้วกันครับพี่คิวสมมติว่าแบบโหอยากอยากฟังพระอาจารย์นะครับ
ครับ อืม
ช่องช่องอะไรนะครับ
ธรรมนาวา <laughs> ช่องพระอาจารย์ใช่ไหม
ทำนาวะ เอาทำนาวะทำนาวะ
ธรรมนาวาก่อนเลยครับ
ก็เรียกว่าเป็นแบบการพรีวิวแบบเผื่อพี่เผื่อทุกคนที่ดูอยู่นะครับอยากรู้ว่าพระอาจารย์ท่านพูดยังไงมันโอเคขนาดไหนนะครับ
อืม อืม
เราไม่คุยโม้กันมากนะครับไปลองฟังกันดูนะครับเดี๋ยวผมแปะไปให้นะทุกคนนะ
อืม
พี่คิวครับแล้วพอถึง step เรื่องเข้ามาแนวทางของพระอาจารย์แล้วยังไงต่อครับ
ก็ เราเล่านิดนึงเนาะตรงตรงที่ว่าคือตอนแรกอ่ะก็ต้องบอกว่าเข้ามาในแนวทางพระอาจารย์ต้นโดย
ได้เลยได้เลย
ขัดแย้งหมายถึงว่า
อื ม
ไม่ได้เชื่อพระอาจารย์ร้อยเปอร์เซนต์ว่าสิ่งที่พระอาจารย์สอนเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่เราสมควรทำ
อ่า
สิ่งที่ขัดแย้งหลักๆเลยก็คือเรื่องการนั่งสมาธิ
ครับ
เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือก็ฝึกนั่งสมาธิมาก่อนนั่งแบบนั่งจริงจัง
อืม อืม
แล้วพอมา ศึกษาตามแนวทางพระอาจารย์ต้นแล้วพระอาจารย์ต้นไม่แนะนำ
ครับ
ให้นั่งสมาธิไอ้นี่ก็ด้วยทิฏฐิมานะ
อื ม
ก็แบบขัดแย้งขึ้นมาเลยว่า
อืม
เอ้ยทำไมครูบาอาจารย์สมัยก่อนถึงสอนให้นั่งสมาธิมาก่อนไม่มีสถาบันไหนเลยที่แบบ
อืม อืม อ่า
แบบให้ไปทำอย่างอื่นนอกจากว่าแบบนั่งขัดสมาธิเข้าสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็ขัดแย้งเริ่มต้นจากจากการขัดแย้งครับแล้วก็
อืม
เอ่อแต่รู้ว่าสิ่งที่พระอาจารย์ต้นสอนนะดี
อืมอืม
รู้ว่าสิ่งเนี้ยดีเพราะว่าระหว่างการที่ฟังพระอาจารย์ต้นไปก็ มีบางอย่างหมายถึงว่าเราก็เข้าใจ
อื
อะไรมากขึ้นในในเนื้อหาเงี้ยครับ
มครับ อืม
ก็ จน จนก็ฟังมาเรื่อยๆจนก็เหมือนกับก็ยอมรับมาเรื่อยๆว่าว่าสิ่งที่พระอาจารย์ต้นน่ะสอนละ
อืม
เป็นสิ่งที่ถูกต้องตรงหลักการแล้วและไอ้สมาธิที่เราเคยฝึกปฏิบัติมาก่อนน่ะมันผิดหลักการยังไง
อืม อืม
อืม
อันนี้อันนี้ต้องบอกทุกคนนะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาว่ามันผิดหรือมันถูกยังไงนะครับเราไม่มีการบูลลี่กันนะครับทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนลองฟังท่านดูนะครับแล้วทุกคนจะเข้าใจแบบที่พีคิวเข้าใจครับว่าว่ามันมีเพราะอะไร
ครับ อ่า ครับ อืม ใช่ครับ คือจะบอกว่าสมาธิมันจะมีมิจฉากับสัมมาเนาะคือจริงๆอ่ะพี่ไปไกลไปไหม
อืม ครับ อันนี้พี่จะพูดประเด็นที่พี่อยากจะพูดได้
อะไร
หนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่า
อ๋อโอเค
หรือพี่จะหยิบเรื่องไหน
อ่านหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าเข้าได้เลยครับ
อ่างั้นงั้นเข้าได้เลยนะครับอ่าทุกคนฮะ
อ่า
ผมมี session session หนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนที่ได้รับการสัมภาษณ์ครับ
อืม อืม
อยากพูดอะไรที่ได้เรียนรู้มาละกันครับ หรือจากที่เห็น
อืม
ด้วยตัวเอง ที่อยากจะบอกกับทุกคนเป็นเบื้องต้นครับพี่คิวพี่คิวอยากเล่าอะไรสักสองนาที
อืม คือ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้พี่อ่ะ สนใจหมายถึงว่าทำให้พี่แบบ ว้าวกับคำสอนของพระอาจารย์ต้นมากเลยนะตอนนั้นคือจุด แรกๆเลยที่พี่ฟังไลฟ์พระอาจารย์ต้นไลฟ์กับครูเงาะ
อืมครับ
คือพระอาจารย์ต้นอ่ะบอกว่าทุกข์ เป็นสัจจะ
อืม
เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกคนคำพูดเนี้ย เปิดโลกกระทัดพี่มากเลยเพราะว่า
อื ม
ถึงขั้นนะตอนนั้นพอฟังประโยคนี้ปั๊บถึงขั้นคิดเลยว่าทำไมไม่เคยมีใครบอกเรื่องนี้มาก่อน
อื
ทำไม
ม
ในโลกนี้ไม่เคยมีใครบอกว่าทุกข์เป็นสัจจะมาก่อน
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็พยายามหนีทุกข์มาตลอด
อืม
แม้แต่ก่อนหน้านี้ที่พี่เคยคิดว่าพี่จะต้องดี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 
ครับ
ดีก็เพราะว่าเราไม่อยากไม่ดีมันก็คือหนีทุกข์ในรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม
แต่พอพระอาจารย์ต้นบอกว่าทุกข์คือสัจจะทุกข์คือความจริง
ครับ อืม
คือแบบไอ้สิ่งที่มัน เหมือนเราแบกหนักๆอยู่เงี้ย
อื
มัน
ม
มันเบาไปเยอะเลยแค่เข้าใจว่าทุกข์เนี้ยคือสัจจะคือความจริง
อืม
พระอาจารย์ต้นจะสอนเรื่องทุกข์แท้ทุกข์เทียม
ครับ
ทุกข์แท้คือสัจจะที่ต้องยอมรับทุกข์เทียมคือสิ่งที่เราจะต้อง
อืม
กำหนดรู้และละมัน
มีมีแบบตัวอย่างไหมครับพี่ ตัวอย่างของทุกแท้และตัวอย่างของทุกเทียมครับ
แค่เรื่อง
อ่า
ทุกสิบเอ็ดประการอะแค่เรื่องความไม่พอใจ
อืม
หมายถึงว่าเราประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจ
อืม
หรือ อ่ะเรื่องเรื่องนี้แล้วกันความประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจเนี่ยใครที่มากระทำอะไรเราแล้วเรารู้สึกไม่พอใจอะ
ครับ อ่า
คือก่อนหน้านี้เราก็ด้วยความอ่ะอย่างพี่ไงพี่ก็จะติดแบบเป็นคนดีอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบไม่เอาไม่ไม่ไม่อยากไม่พอใจไม่อยากไปโมโหเขาไม่อยากไปโกรธเขาพยายามแบบทำตัวดีอย่างนี้ใช่ไหมกับอีกแบบหนึ่งถ้าสมมุติคนนั้นมากระทำเราแล้วเราก็อาจจะแบบโมโหตอบกลับไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ อ่า อ่าครับ
แต่พอพระอาจารย์ต้นสอนเรื่องนี้ปั๊บว่าสิ่งเนี้ยเป็นสัจจะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
เออพระอาจารย์ต้นบอกว่าคือพอมันเป็นทางสายกลางอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะ
ครับ
ปฏิบัติทางไหนแต่แค่เราเข้าไปเห็นมันตามความเป็นจริงว่ามันก็เกิดขึ้นเป็นปกติเป็นธรรมดาเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยแหละคือแบบมันทำให้ชีวิตมันง่ายเอาจริงชีวิตมันง่ายง่ายขึ้นเยอะเลย
อ่า เหมือนเหมือนอยากชวนตัวอย่างเพิ่มเติมจากพี่คิวนิดนึงนะครับสมมุติว่ามีคนมาว่าเรา
อืม อืม
ถ้าเราคิดทัน
อืม
เราอาจจะมีการเปลี่ยนการแสดงออกไปอีกแบบหนึ่งอันนี้คือแบบที่พี่คิวจะสื่อให้กับทุกคนนะครับ
อืม ใช่ ใช่ คือพระอาจารย์ต้นจะบอกว่าให้เปลี่ยนที่ความเห็น
อ่า อืม
ถ้าความเห็นเราถูก การกระทำของเราก็จะถูก
ครับ
วาจาของเราก็จะถูก
อ่า
พี่ยกเคสหนึ่งได้ไหม
โอเค ได้ครับได้ครับ
อ่าโอเค มีพี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่ง คือเขาถูกลูกค้า
อ่าไม่ครับผมผมจะบอกว่าเผื่อพี่เขาดูครับ
เอาอีก
เผื่อเผื่ออนาคตคนอ่าโอเค
ไม่รู้ว่าเขาจะดูหรือเปล่าเป็นธรรมทานเป็นธรรมทาน
เป็นธรรมทานนะครับ
พี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเขาถูกลูกค้าเหมือนบ่นมา
อ่า อ่า
บ่นมาว่าแบบเอ้ย แบบอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่คนนั้นเนี่ยเขาก็มาบอก
อืมอืม
มาบอกหมายถึงมา
อืม
report กับกับพี่ว่าแบบเอ้ยลูกค้าคนนี้บ่นมาแบบนั้นบ่นมาแบบนี้
อืม อืม
ถ้าเมื่อก่อนอ่ะพี่จะไม่ชอบหมายถึงว่าพี่จะ
อ่า
action ออกไปเลยว่าพี่จะไม่ชอบการ report ที่แบบ ไม่ไม่สะระตะกับตัวเองมาก่อนอะไรเงี้ยแค่เป็น messenger ส่งมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยพี่จะไม่ชอบแต่ณ
อ่า ครับ อืม
ตอนเนี้ยพอรู้ว่าจะต้องจัดการกับความคิดยังไงอ่ะ
ครับ
มันจะเห็นถึง เหตุของเขาว่าแบบเขาก็
อืม
เรียกว่าเหมือนโดนลูกค้ากระทำมา
อ่า
แล้วเขาก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันบีบคั้นเขา
อ่า
เขาก็เลยต้องมารีบมาบอกเรา
ครับ
พอมันเห็นแค่แค่เนี้ย
อืม
ไอความคิดที่เราอยากที่จะแบบโมโหเขาไม่ชอบเขาอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ มันมันเบาอ่ะ
อ่า
มันมัน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันเห็นว่ามันก็เป็นเหตุของมันแบบนั้นอย่างเงี้ยเขากระทำมาแบบนี้มันก็เป็นเหตุที่เขาโดนกระทบมาแบบนี้
ครับ อ่า ครับ
เขาเลยต้องแสดงออกกับเราแบบนี้อย่างเงี้ย
อื ม
อืม
ก็ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามองดีๆเนอะพี่เนาะ
อืม
เราอาจจะเห็น ที่มาของการเป็นที่เขาเป็นแบบนั้นแล้วเราอาจจะไม่โกรธเขาก็ได้
อืม อืม
อ่าโอเคพูดอันนี้ดีนะฮะอันนี้ก็ไม่อยู่ในสคริปต์นะครับ
ครับ อืม อะไรละ
ครับผม
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
ไม่ได้เตรียมนะครับทุกคนอ่ะพี่ยิวครับแล้วเพิ่มเติมมาพี่ มีความ ต่างยังไงครับกับการที่พี่เอาต้องบอกทุกคนนะครับว่าพี่คิวทำมาน่าจะสี่ปีเนาะพี่เนาะ
ประมาณสี่ปีครับเกือบเกือบสี่ปีละ
ประมาณสี่ปี ถ้าย้อนมอง เผื่อเป็นอ่า เรื่องให้กับทุกคนนะครับ
อืม
พี่ในสี่ปีก่อนกับพี่ตอนนี้ต่างกันยังไงครับ
ต้องบอกว่าชีวิตเมื่อก่อนนะคือใช้ชีวิตแบบอย่างที่บอกอะไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน
อืม
อืม
ครับ
ไม่รู้ว่า จะต้อง หมายถึงเรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวดีกว่าพอมีทุกข์มาแล้วก็พยายามที่จะหนีทุกข์
อืม อ่า
แต่ระหว่างที่ไม่มีทุกข์ก็พยก็ enjoy ชีวิตไปอะไรเงี้ย
อืม ครับ
จนตอนนี้มันรู้ว่า ทุกอย่างอะ
อืม
มัน มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่ทุกอย่างเนี่ยมันคือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องกระทำกับมันอะคือแค่กำหนดรู้
อืม
พอเรารู้อย่างเงี้ยครับมันทำให้ ปัจจุบันหมายถึงว่าปัจจุบันที่รู้ความรู้เนี้ยกับอดีตที่ไม่เคยรู้ความรู้เลยอะ
ครับ อืม อืม
เอาจริงๆนะ พี่มองว่า ทุกข์ณตอนนั้นอะ
ครับ
กับทุกข์ณตอนเนี้ย ทุกข์ณตอนเนี้ยเยอะกว่า
อ่า
เพราะว่าณตอนนั้นมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าแบบจะต้องอะไรคือทุกข์อะไรเงี้ยไม่ได้มารู้เลยว่าอะไรแบบไม่มีความรู้เรื่องทุกข์เลยเงี้ย
อ่า ครับ อ่า ครับ
แต่พอมารู้เรื่องความทุกข์เนี้ยมันมันมีความทุกข์มากขึ้น
อืม
แต่ไม่ใช่เป็นความทุกข์ที่เราเข้าไปเป็นทุกข์
อืม
มันรู้ว่า ทุกข์จะต้องจัดการยังไงอืม
อืม
ถ้าถามตัวพี่นะพี่อาจจะ อาจจะผิดถูกอะไรยังไงแนะนำกันได้นะครับ
ครับ
คือความทุกข์ หลังจากการปฏิบัติเนี่ย
อืม
พี่รู้สึกว่าทุกข์มากขึ้นแต่เราไม่ได้เป็นทุกข์
อืม
กับมันเพราะว่าเราเห็นว่า
อืม
เราเรามีวิธีกับการจัดการทุกข์ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย
อืมอืม
อืมนั่นแหละครับ
โอเคครับแปลว่าแปลว่าช่วงนี้อ่าแปลว่าความต่างที่บอกได้อย่างชัดเจนคือ เรามีวิธีการปฏิบัติกับความทุกข์เปลี่ยนไป
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับเพราะอันนี้ดีครับอันนี้ดี
อืม
พี่คิวครับ อยากฝากอะไรครับที่ถ้าวันเนี้ยสมมติว่าคนที่กำลังปฏิบัตินะครับหรือคนที่ไม่ได้ เชื่อธรรมะ พี่บอกกว้างๆได้เลยครับว่าพี่อยากบอกอะไรกับพวกเขา
อยากให้ลอง
อืม
ดูตัวเองครับมองย้อนดูตัวเองว่า
อืม
เอ่อชีวิตเราตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนเนี้ย
ครับ
เราใช้ชีวิตมา เราเจอทุกข์อะไรมาบ้าง
อืม
ถ้าให้นับรวมกันนะเอาจริงๆอาจจะนับไม่ถ้วนเลยก็ได้ว่าเราเจอทุกข์อะไรบ้าง
อืม ครับ
แต่ณตอนเนี้ย มีความรู้หนึ่ง
อืม
ที่มีบุคคลผู้หนึ่งเนี่ยตรัสรู้ความรู้นี้หมายถึงรู้ความรู้นี้ไว้
ครับ
แล้วก็มาบอกสอน ให้เราเนี่ยเข้าใจกับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้พี่มองว่ามันไม่มีทางไหนเลยไม่มีทางไหนเลยที่
อืม
เราจะจัดการกับความทุกข์ได้โดยปราศจากความรู้ตรงนี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้พี่มองว่ามันสำคัญมาก
อื
ก็เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาศึกษาก็
ม
อยากให้ลองเข้ามาดูว่า
ครับ
สิ่งที่พระอาจารย์ต้นบอกสอนหรือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้เนี่ยถึงแม้ว่าจะ
อืม
สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วเนี่ยแต่
ครับ
คุณค่าของ พระพุทธศาสนายังคงอยู่ แล้วก็
อืม
ค่อยๆเรียนรู้หมายถึงว่าค่อยๆค่อยๆเรียนรู้แล้วก็
ครับ
ค่อยๆดูตามเหตุตามปัจจัยว่า สิ่งที่ความรู้ที่พระอาจารย์ต้นบอกสอนหรือพระพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกับความจริงที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือเปล่า
อืม อืม อ๋อ
ครับ
พี่คิวครับ มาตอนท้ายแล้วครับพี่แบบ
อืม
ถึงเผื่อช่องทางที่เราจะฝากให้กับทุกคนครับเผื่อใครสนใจอยากติดตามหรืออยากมาดูรายละเอียดจะมีช่องทางไหนบ้างครับพี่
อ๋อคือตอนนี้ก็ทำเพจวันพุธครับ
ครับ
ก็เป็นเพจที่รวบรวมคำถามคำตอบที่พระอาจารย์ต้นเคยไลฟ์ไว้
อ๋อ
ก็ถ้าใครอยากได้อยากฟังแล้วก็อยากเข้าไปดูคำถามย้อนหลังก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจวันพุธ
โอเค ครับ อ๋อโอเค
เสิร์ชคำว่าวันพุธแล้วก็มีภาษาอังกฤษว่า Dharma Day
ครับ
ได้เลย
พุทธพุทธนี่ไม่ถึงว่าพุทธะ
พุทธะใช่วันพุทธะ
อ่าโอเคโอเคครับ
เพื่อต้องการให้ทุกวันเป็นวันที่ระลึกถึงพระรัตนตรัย
อ่า
เลยใช้คำว่าวันพุธ
อ๋อ
อ่า
โอเคครับอ่าแล้ว
ครับ แล้วก็มีพุทธรัตตัญญูชนเป็นแอดมินอยู่ครับแอดมินของกลุ่มเปิดพุทธรัตตัญญูชนเป็นกลุ่ม
อีกอันหนึ่งครับ อ่า ครับ
Facebook ที่อ่า ใครต้องการที่จะสอบถามธรรมกับพระอาจารย์ต้นหรือใครที่ต้องการที่จะแชร์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติก็สามารถเข้าไปแชร์ได้ตรงนั้นเป็นเหมือน
อืม
community ที่ open เลยครับสำหรับทุกคนที่สามารถเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้
อ๋อ
ก็ถ้าใครอยากร่วมก็กด
โอเค
join search คำว่าพุทธรัตตัญญูชนพุทธรัตตัญญูชนได้เลย
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็กด request join เข้ามาได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
สุดท้ายนี้เราต้องโบกมือ bye bye ทุกคนแล้วพี่เดี๋ยวไว้ session หน้าอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
โอเค request น้องซันไว้ว่าขอหนึ่งชั่วโมง
คุยกันทั้งคืนนะครับไม่ต้องนอนนะฮะ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์นะครับก็ขอบคุณพี่ อี คิว มากๆครับขอบคุณมากๆที่
ครับผม
สละเวลาแล้วก็มาเล่าเรื่องราวให้กับพวกเราฟังนะครับ
อืมได้ครับ
ก็ ทุกคนครับ พร้อมกันครับโชคดีนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ